ไม่เจอแล้วผมโตดคิดทุ่งเลยถูกใจแต่เธอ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 คุณเดียวรู้เปล่าน่ารักชิบปุ้งเลยได้เจอแล้วผมเข้าไปอุ้งเลยก็เธอน่ารักชิบปุ้งปารุงปุงปุ้งปารุงปุงปุ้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 งปุงปุ้งปุ้งปารุงปุ้งปุ้งปรงปุ้ง หนุ่มปุ้งปุ้งคิดถึงคิดถึงไม่ไหวพรามีเงินที่จะพอให้ใช้แล้วเธอไม่ต้องทำอะไรให้ไปเธอแค่นั้นรักเพียงเดียวได้ใบเบ็ดรัเธอยิ้มมือประสงไม่ไหวซัตอนรีเธออยู่หน้าให้ไหลวันซ่าวจะเจอได้ไหมถนนสยามจะมาใช่ไหมไม่ว่าวันหยุดธรรมดาหรือว่ากี่สัปดาหว่างหรืหยุดให้เธอมาขึ้นมาส่งภาวนาให้เธอวางมีเว